กรณีที่ วันพรุ่งนี้ 18 พฤศจิกายนทางสมาชิกวุฒิสภาจะมีการพิจารณาวาระ 2 วาระ 3 ของพรบกู้เงิน 2 ล้านล้านนั้น ก็เป็นสิ่งที่สังคมเองก็คาดหวังว่าจะให้สมาชิกวุฒิสภาได้พิจารณาเพื่อยึดประโยชน์ของพี่น้องประชาชน แต่มีสวโดยเฉพาะกลุ่ม4 สวก็ได้ ออกมาให้ข่าวว่า ถ้ามีการพิจารณาในเรื่องนี้มีการผ่าน ก็มีการขู่จะยื่น ร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญนะครับโดยเฉพาะร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับนี้ก็โทษร่างพรบกู้เงิน2ล้านล้านฉบับนี้ซึ่งผมมองว่าเป็นสิ่งที่ กลุ่ม40 วเนี่ยดำเนินการในลักษณะที่ขัดกับความรู้สึกของประชาชนเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อชาติมักจะไม่เห็นด้วย เช่นร่างพรบกู้เงิน2ล้านล้านเนี่ยในการที่จะปรับระบบขนส่งระบบรางรวมถึงระบบคมนาคมและนำความเจริญมาสู่ประเทศชาติวางอนาคตให้ชาติ อีก10 ปีข้างหน้าอีก20 ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไรสวเหล่านี้โดยเฉพาะกลุ่ม4 สวเนี่ย ก็ไม่เห็นด้วยและก็นำมาประเด็นทางกฎหมายตลอดนะครับหลายเรื่องครับผมมองว่าไม่ได้เรื่องของพระวิหาร แทนที่จะให้เป็นไปตามขั้นตอนของฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายหน่วยงานของรัฐ และก็ฝ่ายต่างๆที่นำที่เขาจะไป ดำเนินไปหารือกันกับ ประเทศเพื่อนบ้านคือกัมพูชาเนี่ยก็กลับ ถูก40 สวเหล่านี้นำไปขยายผลจนดูแล้ว มันวุ่นวายนะครับประชาชนก็สับสนและที่สำคัญการยื่นจะร้องพรบกู้เงิน2ล้านล้านเหมือนกับเรื่องอื่นที่ยื่นมาเนี่ยผมมองว่าเป็นการยื่นมั่ว ต่อศาลรัฐธรรมนูญอีกยื่นอีก นะครับวันนี้2ล้านล้านผมอยากให้สวเหล่านี้หยุดได้แล้วหันมาเป็นหลักให้บ้านเมืองนะครับในลักษณะที่สมกับ ฐานะ ตำแหน่งและเงินเดือนของท่านคือสมาชิกวุฒิสภา และก็มีเงินเดือนเดือนละเป็นแสนนะครับอย่าเอาประโยชน์ของส่วนตัวและพวกนะครับควรเห็นประโยชน์ของบ้านเมืองมากกว่านะครับ และขอให้เห็นแก่บ้านเมืองมากกว่าเห็นแก่เรื่องทางการเมืองนะครับผมมี